ถ้าเราจะทำไก่ทอดน้ำปลาเพื่อนๆคิดว่าใช้ส่วนไหนอร่อยสุด วันนี้มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอก เมนูง่ายๆทำง่ายๆตามมาครับ สำหรับไก่ทอดน้ำปลาในวันนี้ผมเลือกใช้เป็นส่วนปีกกลางนะครับ เมนูทอดน้ำปลานี่ปีกกลางนี่จะอร่อยสุดนะครับ ส่วนใหญ่จะนิยมทำกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ ใช้ปลายมีดนะครับ กรีดตรงกลางนะครับ ด้านในนะครับ ด้านหนังนี่ไม่ต้องครับ ไม่ต้องกรีดให้ทะลุครับ เอาแค่พอถึงกระดูกก็พอ ถ้าทะลุแล้วมันจะไม่สวยครับ เวลาเราหมักแล้วมันจะเข้าเนื้อไวนะครับ สูตรนี้เราไม่ได้หมักแช่ตู้เย็นครับ หมักแล้วทอดเลย เรามาหมักกันเลยนะครับ เกลือป่น น้ำปลา ผมใช้เป็นน้ำปลาเมกาเชฟครับ ผงปรุงรส ไทยป่น เครื่องปรุงก็มีแค่นี้แหละครับ คนในส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นกับข้าว เป็นกับแกล้มครับ เมนูง่ายๆ ส่วนผสมน้อย เด็กๆชอบทานมากครับ วันนี้ผมก็ทอดให้ลูกสาว ใช้เครื่องปรุงไม่เยอะครับ สามอย่างสี่อย่าง เข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งครับ แป้งนี้เราจะไม่ใส่เยอะครับ เอาแค่เคลือบหนังบางๆ อย่าทำให้เราทอดแล้วสีสวยนะครับ ใส่น้ำเย็นจัดลงไปครับ เล็กน้อย ค่อยๆทยอยใส่ก็ได้นะครับ อันนี้เราไม่ใช่ไก่ชุบแป้งทอดนะครับ เป็นไก่ทอดน้ำปลา เพราะฉะนั้นแป้งไม่ต้องเยอะ เอาแค่เคลือบบางๆ แป้งเหลวๆ ถ้าเราไม่ใส่เลยเวลาเราทอดเนี่ยสีจะไม่สวยนะครับ ทอดออกมาแล้วเหลืองสวยมันก็ชวนกินครับ แป้งเคลือบบางๆแบบนี้ครับ ไปเตรียมทอดกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ให้ร้อนจัดให้มีควันขึ้นแบบนี้เลยครับ ใส่น้ำมัน ผมก็จะใส่น้ำมันเยอะหน่อยครับ เพราะว่าผมทอดเยอะ ใช้มืองังดูนะครับ พอรู้สึกว่าอุ่นๆมือก็เตรียมใส่ไก่ได้เลย ใช้ไฟกลางๆในการทอดนะครับ ใส่ไก่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งไปขยับมันนะครับ รอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง ไม่งั้นมันจะติดกระทะครับ ทอดมาได้แป๊บหนึ่งพอมันเริ่มเซ็ตตัวเราก็ขยับมันได้ครับ มันก็จะไม่ติดกระทะ มันก็จะหลุดร่อน แต่ว่าไม่ต้องไปคนมันมากครับ แค่ขยับมันนิดหน่อย ในส่วนที่มันโดนกับก้นกระทะมันจะได้ไม่ไหม้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อย่าให้ไก่คับกระทะมากนะครับ ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะ ใส่ทีละน้อยๆมันจะทอดง่ายครับ น้ำมันก็ให้ท่วมหน่อย ไม่ต้องขี้เหนียวน้ำมันครับ ปีกกลางนี้ทอดไม่ยากครับ โดยเฉพาะเรากรีดด้านในนะครับ มันจะสุกง่ายครับ ไม่ต้องกลัวว่าไก่จะไม่สุกนะครับ แต่ถ้าใครใช้เป็นส่วนน่องนะครับ ก็ให้กรีดเหมือนกันครับ กรีดให้ถึงกระดูก มันจะสุกถึงเนื้อในนะครับ สาเหตุที่เราทอดทำทานที่บ้านแล้วมันไม่ค่อยสุกนะครับ เพราะว่าเราทอดกระทะเล็กครับ ไม่ได้ทอดกระทะใหญ่น้ำมันเยอะเหมือนที่เขาทอดขาย ความร้อนมันก็ไม่ถึง มันก็ไม่พอครับ พอเราเร่งมากมันก็จะไหม้ หอมน้ำปลามากครับตอนนี้ ทอดไปนี่แบบกินน้ำปลาแต่จมูกเลยครับ สำคัญที่สุดเลยครับ คือการคุมไฟต้องให้พอดีครับ ใช้ไฟกลางๆ ให้น้ำมันมันเดือดประมาณนี้ครับ แรงไปก็ไม่ดี เบาไปก็อมน้ำมันครับนะครับ ให้เราทอดด้วยไฟกลางเลยครับ มาเรื่อยๆครับ คอยคนเป็นระยะระยะ ต้องใจเย็นๆนะครับ เวลาเราทอดเนี่ยคอยสังเกตไปเรื่อยๆครับ มันบอกยากครับเรื่องการคุมไฟเนี่ย ต้องอาศัยประสบการณ์หน่อยครับ ทอดครั้งแรกอาจจะไม่ได้ดังใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครั้งที่สองก็ต้องดีกว่าครั้งแรกครับ เราทำบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ พอเริ่มเหลืองพอเริ่มประมาณนี้นะครับ ให้เราเริ่มเร่งไฟนะครับ เร่งไฟกลางค่อนไฟแรงนะครับ เพื่อที่จะไล่น้ำมันนะครับ ไม่ให้ไก่เราอมน้ำมัน พอเราเร่งไฟเนี่ยให้เราคอยคนอยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่าน้ำมันจะร้อนจัด กระทะก็ร้อนน้ำมันก็ร้อนนะครับ มันจะไหม้ได้ครับ ทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ กับน้ำจิ้มไก่ วันนี้ผมเป็นสูตรน้ำจิ้มไก่ผสมซอสพริกครับ ผมทำน้ำจิ้มแจ่วมาหลายรอบแล้วครับ อยากเสนอน้ำจิ้มสูตรอื่นบ้างครับ พอได้ประมาณนี้ผมก็จะตักพักเลยครับ สีสันสวยงามครับ ไปเจอกันที่โต๊ะครับ สำหรับน้ำจิ้มนะครับ ก็ใช้เป็นน้ำจิ้มไก่ ผสมกับซอสพริกครับ ผมใส่น้ำจิ้มไก่สองส่วน แล้วก็ซอสพริกหนึ่งส่วน นะครับ ประมาณนี้ครับ ปีกไก่ทอดน้ำปลาครับ สูตรง่ายๆ ทำง่ายๆครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทาน เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันดูครับ ขออนุญาตใช้มือครับ หนังกรอบๆครับ นี่ครับ ด้านใน น้ำจิ้มไก่ผสมซอสพริกครับ แป้งบางๆ หนังกรอบ เนื้อนุ่ม หอมน้ำปลาครับ ทอดร้อนๆ ทานร้อนๆ รับรองไม่ผิดหวังครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ